สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ ก็ตามเข้ามาให้ได้แล้วนะครับ กับรอกที่ทุกคนรอคอยนะครับ เจ้า RYOKO SEAL นะครับ ตัวนี้นี่เป็นล็อตล่าสุดนะครับ เพิ่งจะเข้ามาเลยนะครับล็อตปี 2023 นะครับ ตัวนี้การเก็บงานผมบอกได้เลยว่าเก็บเนียนกว่าตัวที่แล้วมากครับ ไม่มีรอยพลาสติกไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ดีไซน์ JDM สุดๆนะครับนึกว่าถือรอก Japan ตัวแพงๆมานะครับ ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่าสามารถเอาไปยืนเทียบกับไดจุดจุดจุดราคา 7-8 พันนี่สบายเลยนะครับ แล้วยิ่งใส่ spool ตื้นเข้าไปเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเหยื่อ 2 กรัม 3 กรัมเนี่ยสามารถตีแบบกระฉูดกระฉูดได้เลยนะครับ ใครที่มองหารอกน้ำหนักเบาครับ คุณภาพคับแก้วนะครับ แถม option ครบๆแต่งเต็มๆสักตัวหนึ่งเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นี่ตอบโจทย์แน่นอนครับ กับเจ้า RYOKO SEAL นะครับ มีให้ 2 spool ครับ ตัวนี้เป็น spool ตื้นนะครับ กับ spool ลึกอ้าวเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าใส่ spool ลึกแล้วหล่อไหมนี่ครับสำหรับสายชะโดนะครับ สายชะโดใส่สายซัก P3 นะครับ คนที่ชอบใส่ P2 P3 นะครับ ก็ใส่ spool ลึกนะครับ ส่วน spool ตื้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่ 0.6 กับ 0.8 นะครับ เอาไว้เคาะปลั๊กนะครับ เดินหนอนยางเล็กๆนะครับ เท็กซัสยกกระดี่เนี่ยอย่างเงี้ยได้เลยตอบโจทย์ในตัวเดียวนะครับ แขนจะเป็น Kevlar นะครับ แขนเป็น Kevlar เพื่อลดน้ำหนักนะครับ ใส่ knob แต่งให้เรียบร้อย เบรกดาวนะครับ มีกิ๊กเสียงข้อสำคัญตัวนี้นะครับ เวลาเราสู้ปลาเวลาปลาลากนะครับ เวลาเราสู้ปลานะครับ มันจะมีเสียงแต๊ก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 นะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการสู้ปลานะโอ้โหตัวนี้ได้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ ใส่ให้ไม่ยั้งเลยนะครับ วันนี้รอบ 7 นะครับ gear ratio ของเขาอยู่ที่ 7.3 ก็เป็นรอบมาตรฐานคนไทยนะครับ ใช้งานครอบคลุมนะครับ ลูกปืน 11 ตลับสแตนเลสแน่นอนกันน้ำเค็มครับ ลูกค้าเอาไปตีวังนะครับ ตีวังนี่ตีแบบกระฉูดเลย ตีวังหลายคนถามวังคืออะไรพี่ก็คือบ่อที่เขาเป็นพวกวังหอยนะครับ วังหอยวังกุ้งนะครับ มันมีพวกปลากระพงปลาสากปลาเก๋ามันเข้าไปอยู่นะครับเขาก็เลยเรียกว่าตีวังนะครับ เพราะว่ามันต้องตีไกลนะ มันต้องตีไกลบางทีปลามันอยู่ไกลนะครับ ก็ต้องการรอกลื่นๆเบรกโหดๆเพราะว่าบางทีเราไปเจอสัตว์ประหลาดอยู่ในนั้นนะครับ ก็จะได้จัดได้ นะพลังเบรก6กิโลครับโอ้โหอันนี้มันต้นเดือนนะครับ โทรกันกระฉูดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พลังเบรก6กิโลครับนะก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานและข้อสำคัญเบรกโคตรเนียนตัวนี้เบรกโคตรเนียนนะครับ ผมมีรีวิวคลิปตีหมดหลอดมาแล้วตีครั้งนั้นน่าจะประมาณ 50-60 เมตรนะครับตีหมดหลอดเลย spool ตื้นนะครับ มาคราวนี้อยู่ที่การจุสายครับ จุสายนะครับ spool ตื้นเนี่ย PE 0.8 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 60 เมตรนะครับ แต่ถ้าเอาแบบแน่น ๆ เลยนะครับ แน่น ๆ เลยอาจจะได้ 80 เมตร สบายๆนะครับ แต่อยู่ที่ยี่ห้อสายด้วยนะ อยู่ที่ยี่ห้อสายด้วยนะครับ ส่วน spool ลึกเนี่ยใส่ PE 200 เมตรครับ PE 3เนี่ยอยู่ประมาณสัก90 เมตร ก็อยู่ที่ยี่ห้อสายเหมือนกันนะครับใครสนใจนะครับ ทัก inbox ด่วนๆนะครับ ช้าหมดอดนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสเปคโคตรแรงนะครับ ราคาโปรครับ 2,150 บาท 2,150 บาท บวกค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย 50 บาทเท่านั้นนะครับ ผมได้มาแค่อย่างละ 20 ตัวนะครับ ตัวนี้ใครที่ไปเดินงานนะครับ งานโชว์อุปกรณ์แล้วบอกโหพี่ไม่เห็นมีขายเลยแน่นอนครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ออเดอร์ล่วงหน้าปีที่แล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ของ ฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าใครที่จะไปรอซื้อในงานอาจจะผิดหวังได้นะครับ ฉะนั้นรีบจิ้มด่วนนะครับ ฉะนั้นรีบจิ้มด่วนนะครับ เพราะว่าช้าหมดอดนะครับผมโคตรหล่อโคตรหล่อนะครับ ยืนเทียบไดว่าได้เลยครับ ยืนเทียบพวกว่าเอาฟงอัลฟานี่เทียบได้เลยครับ น้ำหนักเบาไปไกลนะครับ โอเค งั้นก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมฝากรายละเอียดไว้ด้านล่างนะ รบกวนลงอ่านเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม